นั่งคนละฝั่งเลยวะ นั่งคนละฝั่งเลยวะ
อ่าไลฟ์สด
ไปไปเชียร์กับเพื่อนไปพาเพื่อนพาน้องๆไปนั่งตรงสแตนไป
เออพาน้องๆมาเชียร์ดิ
ไป กดดันเขาหน่อยไป เรียกทุกคนมาเลย
เออมาเชียร์หน่อยมาเชียร์หน่อย พี่ว่าเราได้เปิดก่อนหรือเขาได้เปิดก่อน ผมว่าเขาได้เปิด
เรา
ตามสูตร
ดวงอะ
ก็เนี่ยแข่งมาสองวันนะวัน ผมเพิ่งได้เห็นว่าเปิดได้ครั้งเดียวเองได้เปิดอ่ะ
ไอ้ที่ไป
เกมเดียวเอง
ที่ไปเขาตังเลย อัมบาที่อัมบา โอ้ยโอ้ย ไหวกว่า เอ้ย
ลากมาลากมา
ใหญ่พลิกใหญ่พลิก ไหวกว่า รีบาว
ปั้นมุมปั้นมุม นี่
ไหวกว่าปูนไหวกว่า
ปูนไปก่อนปูนไปก่อน
เอ้ย เจอตัวใหญ่แล้วไวกว่า
ให้กีไป ต่อที่
ยิ้มไปยิ้มไปยิ้มไปเออยิ้มไป ใหญ่พลิกง่ายใหญ่พลิกง่าย
ไม่มีอะไร
บอกคน
บ้านขยับบ้านขยับ
เฮ้ย
ลงดิ มาแล้วมา
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เล่นไป
ไม่สนใจไปไม่สนใจเล่นไปไม่สนใจ
ทีสลิปที
มือมือ มือ ใหญ่พลิกใหญ่พลิก โอ้ย
ไอทีหาทีเข้าหา
ใหญ่บิ๊กใหญ่บิ๊ก
ทีเฮลนะทีเฮลเฮล
เฮ้ยสวย
เออ
ป้าน้องสแตมป์วะ ปั้นไวกว่าปั้นปั้นไวกว่า
กลับมาแล้ว
ไปมาปั้นจับจับนิ่ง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  สวนไปสวนไป โอ้นะ
ดี ใหญ่บิ๊กใหญ่บิ๊ก
เอาอยู่ป้านเอาอยู่
อามบาทีอามบา
ย่อลงที บ้านไม่เป็นไรบ้านทำไม ไหนบอกเสา
อันนี้มาแข่งกันถึงกี่โมงนะพี่
เอาใหม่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 
ย่อลงทีอามบาอามบา ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
บอลเขียวบอลเขียวบอลเขียว
ฮะ
ฮะไม่จะของหมดเร็วจังอ่ะ
เพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอครับ
มันเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอพี่
ยิงยิงยิง
เฮ้ยมือ
บอกให้ป่ะเพื่อน ไม่เอา ร้อนกูร้อนอยู่ข้างนอกอ่ะ ก็คืออยากอยู่มันก็อยู่ตรงนี้
โอ้โห ก็ลง ไล่มาไล่มา
เปมเหนื่อยเปลี่ยนตัวเปม
ไอ้เหี้ยรองเท้าหลุด
แล้วนอกเลย
เวลานอกเปม
ในคู่ต่อไปของสนามที่หนึ่งค่ะจะเป็นการแข่งขันในรุ่น สิบห้า ปีชาย ระหว่างทีม เอ เอ จี กับทีม ดับเบิลยู ไอ ไทย นักกีฬาทั้งสองทีมเตรียมตัวข้ามสนามที่หนึ่งได้เลย
เอาได้เว้ยเอาได้เว้ย
เก็บทีละแต้มเก็บทีละแต้ม
เออเวลามีเวลามี
เวลาเหลืออยู่เพื่อน
มือมือ แขนแขนแขน
อ่า
มาดิ
ปุ่นซ้ายปุ่น
สวยเพื่อน
สวนไปที
มา
บ้านที
ตาม
ขวา เล่นทีละฝั่งขยับให้ไวขึ้นเร็ว สวนเลย เร็วเช็คตัวเช็คตัว
เอ้ยบอลเล่าบอลเล่า
เออโอเคมาเล่ามาเล่า
รีบเร็วรีบเร็วรีบเร็วเวลาไหลเร็ว ปุ่นรีบยืนปุ่น
ไอ้ปานไปปานไปไอ้ปานไป
ดี
นี่
ปุ่นไล่มาปุ่นไล่มา ดีปั้น ให้เร็วให้เร็ว
โดน
เก็บที่
ข้ามข้ามข้าม
ตาม มาเล่น
เออ
เอ้ย
ตามไปตามไป
เอาใหม่เอาใหม่มาเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
สวยเพื่อนสวย
ปุนดูฟาวปุน
technical foul เหมือน time out แต่ time out นิ้วเดียว technical foul ทั้งมือเลย
ดูฟาวดูฟาว
ตัวของตัวเหรอ ดูดี ตัวเหรอ รับยังไงแบบ ของตัวเหรอ เฮ้ยคนดูตั้งสองคนเนี่ย
ปั้นมือไม่ตกปั้น
รุ่น สิบแปด ปีชายนะคะทีมสตาร์ทอัพค่ะรุ่น สิบแปด ปีชายรับใบรายชื่อในเวลานี้เลยนะคะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรทีไม่เป็นไรไม่เป็นไรดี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 
สตาร์ทอัพเอ็มและสตาร์ทอัพ เจ อาร์ นะคะรุ่น สิบแปด
บ้านช่วย rebound บ้านช่วย rebound
ปั้นช่วย rebound ปั้น
ขอ
เข้าไป
ส่งรายชื่อในเวลานี้เลยนะคะเดี๋ยว จะแข่งแล้วนะคะ
มา
มาด้วยเฮ้ยแรงอีเก็บ
เล่นเล่นเล่น
เล่นเล่น
โอ้ย
นั่นแหละทีเอาให้เข้ามุมเอาให้เข้ามุม
มือมือมือ
เออ
แบ
มาด้วยปั้นเอา
ง
อีกทีเออ
เฮ้ยแต้มเดียวแต้มเดียว
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
ลูกเดียวไม่ฟาวลูกเดียว
ปั้นดีมากบอลเราบอลเรา
บอลบอลบอล
บอลเราบอลเรา
โอ้ ดีปั้นดีปั้นดี
เปมเอาอยู่เปม
เปมชนออก
อามาอามา
เอาอยู่เอ้ย
ชนออก ปั้นช่วยปั้น ดี
โอ้
เออ
เอาดิเอ้ย
โอ้
เฮ้ยเอาไว้เพื่อนเอาไว้ไม่เสีย
เออบอลเรา
เอ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหจานแขน
จานแขน
โอ้โห เดียว ปูนดีมากปูนไม่เป็นไร
ช่วย rebound ช่วย rebound ช่วย
ช่วย rebound ช่วย rebound
rebound ป้านช่วย rebound
ช่วย rebound
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
เฮ้ยสวยดีเร็ว ดีบ้านดี
บอลเราบอลเราบอลเรา
เฮ้ย บอลผม
เล่นไปเล่นไป
ไม่เป็นไรปั้นไม่เป็นไรปั้นไม่เป็นไร ปั้นไม่เป็นไรเล่นไปเพเดียวเพเดียวเพเดียว
กลับมาเล่นกลับมาเล่นกลับมาเล่น
อามบาไว้อามบาไว้ ศอกศอก โดน
โดดิ เอ้ย
ยิง
สัตว์
ยิงขึ้น
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮีย แม่ง
เสียดายบอลเข้าไม่เข้ามือเสียนะเมื่อกี้
บอลเขียวบอลเขียวบอลเขียว
บอลเรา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 
บอลเขียว
เอาได้เพื่อน
เอ้ยจังหวะป้องกันแพทริก
แต้มหมดชนะ
จังหวะเหมือนป้องกันแพทริกครับ
พวกเราทำได้เว้ย พวกเราทำได้
บอลเขียวบอลเขียวบอลเขียว
พวกเราทำได้
เอาใหม่ defense ไป defense ไป
จังหวะป้องกันแพทริกจังหวะป้องกันแพทริกบ้านมือไม่ตกมือไม่ตก
มือไม่ตกมือไม่ตก
ปั้นมือไม่ตกมือไม่ตก
มือโอ้โห
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไอ้ป้านไม่ให้ยิงป้าน
บ้านมือไม่ตกมือขึ้นอย่างนี้
ปั้น ห้ามยิง ห้ามให้เขายิง
โดน
เย้ย
ไม่ให้ยิงไม่ให้ยิง
เฮ้ยเอาเองเออ
ออกเองออกเองโอ้โห โอ้ตะคิวขึ้นนิ้วตะคิวขึ้นนิ้วตะคิวขึ้นนิ้ว ทำเริ่มเพลินไปหน่อย บ้านมือมือมือ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
เอาบอลเราบอลเราบอลเรา
ข้อข้อข้อ
แหมจะเสียบสักหน่อย
โดนอุ้ยเป้า
เฮ้ย เอาไว้ป้านเอาไว้เอาไว้เพื่อน เอาไว้
นิ่งๆปั้นนิ่ง
นิ่งๆใจเย็น
ๆอ่าไม่เป็นไรปั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปั้นหนึ่งลูกก็ได้ปั้นหนึ่งลูกก็ได้
ไม่เสีย
ที โอ้โห อ่าแล้วก็ เกมจบนะครับ KANONG A เอาชนะ JUMP ARENA A ไปด้วยสกอร์ สิบสองต่อ สิบเอ็ดคะแนนนะครับ ควบคุมอารมณ์ควบคุมอารมณ์ แล้วโน้นแล้วไปเจอกันที่เต็นท์ไปเจอกันที่เต็นท์ไป